อืม สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุกูสุคนจ้ามื้อนี้ แอปเปิล ชาแนล สิพาพี่พาน้องมากิน ตำซั่วเผ็ดๆกับเมี่ยงปลาเผาจ้ะพี่น้อง ผักของเฮาก็สิมีผักบุ้งจ้า ผักกาดดอก อ่า ผักกาดห่อ หอม สลัด แล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ดรสแซ่บจ้ะพี่น้อง ก่อนสิไปกินก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ แอปเปิล ชาแนล เพื่อได้เฮ็ดคลิปต่อไปในเด้อจ้ะพี่น้อง มาเด้อจ้ะพี่น้องสุกูสุคนมาแซ่บๆน้ำแอปเปิลจ้า อากาศก็ร้อนอบอ้าวคักจ้ะพี่น้อง โอ้ยปลาเผาตัวใหญ่ๆจ้ะ แซ่บๆคำใหญ่ๆไปนำกันเด้อจ้า นี่จ้ะพี่น้อง ปลาเผาจ้ะ ตำซั่วก่อนเนาะจ้ะพี่น้อง ตำเผ็ดๆคือเก่าจ้ะ อืม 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 เมี่ยงปลาเผาจ้ะพี่น้อง อืม อืมตำลายอยู่เลยจ้ะพี่น้อง อืม แมงวันจ้ะพี่น้อง เอาพักไว้จะเครื่องก่อนจ้ะพี่น้อง มันตัวนี้ก็ตอมดีครับจ้ะ อืมผักตกจ้ะพี่น้อง อืม ข้าไม่ไปน้ำกันจ้า อืม อืม บรรยากาศดีดีจ้ะพี่น้อง บรรยากาศยามแลงจ้ะ อืม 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 อิ่มแล้วจ้ะพี่น้อง โอเคเนาะจ้ะพี่น้องคลิปนี้ถ้ากินหมูม่ามกินบ่สุภาพ ผิดพลาดประการใด แอปเปิล ชาแนล ก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องสุกูสุคนในเด้อจ้ะสำหรับคลิปนี้ แอปเปิล ชาแนล ก็ลาพี่น้องไปก่อนเด้อจ้าสวัสดีจ้า